โอ้โหฮะดูฮะ ฝูงปลา ทำอะไรกัน ดูฮะคอกปลาชะโดดูฮะ ตัวใหญ่แล้วฮะนะ เนี่ยเป็นคอกปลาชะโดตัวถือว่า ไซส์จะ เท่าเกือบเท่าแขนแล้ว เนี่ยโอ้โห ตัวใหญ่มาก นะ พอพวกนี้ นี่ก็เรียกว่ารุ่นไอ้ป๊อกนะฮะรุ่นไอ้ป๊อก ดูฮะ คอกปลาชะโดฮะนี่ฮะ ดูฮะยัวเยียยัวเยียกันเลย ตัวใหญ่นะฮะเนี่ย ดูฮะ โอ้ยดูแม่มัน ตัวใหญ่มากวันนี้ตามดูคอกชะโดตัวใหญ่ๆนะ รุ่นไอ้ป๊อก นะ ถือว่าใกล้ที่จะแยกจากคอกแล้วนะ ตัวเกือบเท่าแขนละ นี่ รุ่นนี้จะเร็วมากนะจะขึ้นโผล่เหนือน้ำ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหนี่เห็นไหม โอ้โหเป็นไง เป็นไงแม่โผล่ขึ้นมาแล้ว สุดยอดเลยฮะ เนี่ยโอ้โห เยอะจริงๆยัวเยียยัวเยีย ไซส์นี้ก็ถือว่าน่าจะรอดแล้วล่ะนะ จากคอกหนึ่งที่มีลูกหลักพันนะ อาจจะเหลือรอด อยู่ในระดับแบบหลักร้อยฮะนะนี่ ตัวขนาดนี้ก็น่าจะรอดแล้วล่ะ ดูกันเพลินๆไปฮะ นู่นฮะก็ ไปเรื่อยๆแล้ว ลงน้ำลึกไปแล้ว นะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ